สวัสดีจ้าน้าดามาทำกะเพราหมูไข่ดาว กะเพรา พริกสด พริกเขียว อันนี้เอามาโชว์เฉยๆอันนี้เป็นงานของน้าดานะคะ พริกทุบไปแล้ว นี่ตอนนี้ใส่น้ำมันแล้วกระทะ ควันขึ้นพี่น้องควัน ไข่ดาว นะมาดูทอดไข่ดาว ทอดไข่ดาวพี่น้อง ไข่ดาว ลูกค้าสั่งพี่น้อง เรามาทำกะเพราไข่ดาว เมนู perfect เมนู per per perfect perfect มาดู อ่าวิธีทอดไข่ดาว medium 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 ปานกลางอ่าปานกลางนะคะ สุก สุกแต่ไข่แดงไม่สุกสุกนิดหน่อย นี่ใส่จานละเด้อ สองจาน เรามาทำกะเพราสองที่ สองที่กะเพราไข่ดาว ไป ไปโลดนะแหมไปแล้ว เข้าไข่ดาว ก่อนอื่นพี่น้องดูแลสุขภาพดูแลตัวเอง ก็ โควิดอะนะ เราก็ต้อง save save ตัวเองกัน อืมซึ้งนะนาดาพูดได้ซึ้งนาดาพูดแล้ว ดูดีอืมมามาทอดไข่ดาวกันต่อณตอนนี้ ไข่เกือบไหม้พี่น้อง โอเค ไข่ดาว ลูกนี้ก็ก็จะประมาณเอ่อนะฮ่ามีความเยิ้มความย้อย โอเค เอาน้ำมันออกหน่อยนึง น้ำมันเยอะไป โอเค นาดาก็จะผสม หมู นี่ พริกพี่น้องสองที่ สิบกว่าเม็ดใส่ลงไป ณตอนนี้นาดาขอปิดแมสก่อน ขอปิดแมสค่ะ อืมโอเค เผ็ดหรือเปล่าเนี่ย พริกยังน้อยเลยนะเนี่ยพี่น้อง มีความรู้สึกว่าพริกยังน้อยไป เพื่อนบ้านสั่งก็กินเผ็ดมาก เผ็ดพี่น้องเออ คั่วพริกไอ้อ้อ โอ้ย ใส่ลงไป หมู ที่ ตอนหมูใกล้จะสุกพี่น้อง โอ้ my god เห็นไหมต้องปิดปากน้ำมันหอย ใส่ลงไป กะไม่ถูกกับเท่าไหร่พี่น้องน้ำปลาที่ปลารสใส่ลงไป ซีอิ๊วขาวใส่ลงไป ดูให้ทันนะพี่น้องน้ำตาลใส่ลงไป ซีอิ๊วดำใส่ลงไป บีบลงไปเลย ผงนัวนะพี่น้องเขาไม่ค่อยกินผงนัวเท่าไหร่นะดาใส่นิดเดียวพอ โอเค ผัด แล้วก็น้ำซุปนิดนึง เดี๋ยวขอน้ำซุปนิดนึง นี่น้ำซุปเรา ใส่ลงไป เพราะเราต้องใส่น้ำซุปนิดนึงเพราะว่าไม่อยากให้หมูมันเหนียว ต้องใส่น้ำซุปพี่น้องนิดนึง ไม่งั้นหมูมันจะเหนียวสวาเราพักอะแต่บางคนเขาจะกินผักแห้งๆ เรามาซิมแหนซิมเบิง โอ้ ติดติดกระเพาะอีกแล้วเลยซอสกับพื้นเลย นะ อือหือ perfect กะเพรา ลองใส่ลงไป ใส่ลงไป เราไม่ขี้เหนียว โอเคเป็นนั้นว่าเสร็จพี่น้อง เดี๋ยวเราไป ใส่จานด้วยจ้า น่ากินบ่ กะเพราเราเป็นกะเพราโบราณนะ กะเพราโบราณ โอเค เสร็จ จัดจานด้วยแตงกวา จัดจานด้วยแตงกวา โอเค โอเคแค่นี้ก็โอเค เรียบร้อยแล้วจ้า สวยไหม สวยไหมคะสวยไหมสวยไหมสวยไหมคะคนสวยไหมคะบ๊ายบายค่ะ เขาจะ